สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ห้าเจ็ดเก้านะครับ มีพระสวยๆยี่สิบห้ารายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบสามรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสองรายการนะครับ ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่ ห้าเจ็ดเก้า เลยนะครับ ดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปนะ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ มียันตามหมึกอย่างนี้นะครับ เป็นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง ก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ มีมิตินะครับ นี่เป็นพระเว้าเข้าไปในแบบนี้นะครับ เนื้อหาเป็นผงล้วนเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ด้านหลังมียันแล้วก็มีราหูนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ผมไม่ทราบเป็นที่ไหน เป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับ นี่นะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ เก่านะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ รายการที่สี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ค่อนข้างจะโตนิดนึงนะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์วัดไผ่ล้อมนะครับ ออกวัดไผ่ล้อมนะครับ นี่เขียนด้านหลังเลยนะครับนี่ปีหนึ่งสี่นะครับ วัดไผ่ล้อมปีหนึ่งสี่แบบนี้เขาเล่นกันเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ วัดไผ่ล้อม เขียนพศหลังไว้เลยนะครับนี่ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่หกก็เป็นพระพิมพ์ขุนช้างนะครับ เนื้อผงนะครับ เนื้อผงล้วนนะครับ ด้านหลังมียันห้าแล้วเขียนหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นรายการที่หกนะครับรายการที่เจ็ดเป็นพระยอดขุนพลทางเหนือนะครับ นี่เป็นยอดขุนพลทางเหนือนะครับ หลังลายนิ้วมือนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะครับนี่ รายการที่แปด เป็นผ้าบัวเข็มโลหะนะครับหล่อสวยงามนะครับมีอุดกิ่งนะครับ เขย่ามีกิ่งนะครับนี่ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมดูวัดให้นะออกที่ไหน ปีห้าสามนะครับ พระบัวเข็มนะครับ หลวง อ่านไม่ออกนะครับเนี่ย ผมอ่านไม่ออกนะครับแต่รู้ว่าออกแม่ฮ่องสอนนะครับ ออกที่แม่ฮ่องสอนนะครับเป็นบัวเข็มออกที่แม่ฮ่องสอนนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นชินราชสามกษัตริย์นะครับรูปเหมือนหลวงพ่อชินราชนะครับขนาดห้อยคอนะครับ มีฉลุนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับนี่ด้านหลังมียันแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยพบเห็นนะครับนี่ หลังยันห้านะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อออกเขียวนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเหรียญตะกั่วสองหน้าแบบนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่เก่าดีนะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองเป็นเหรียญกลมนะครับ หลวงพ่ออาจารย์สมชายวัดเขาสุกิมนะครับจันทบุรีนะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับ เหรียญทรงท่านสวยนะครับแต่ว่าผิวอาจจะผ่านการใช้มาบ้างนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกีนะครับโอภาโสนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับปีหนึ่งหกนะครับ ที่ระลึกปีหนึ่งหกนะครับโอภาโสนะครับนี่ รายการที่สิบสี่ ก็เป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญของท่านแปลกนะเหรียญหลวงพ่อสวงนะครับ เหรียญหลวงปู่สวงนะครับเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ ผมว่าเหรียญนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับ นี่นะครับ จะไปออกที่ไหนนะปีหนึ่งสี่ อันนี้ไปออกที่จันทบุรีนะครับสำนัก วิปัสธรรมนะครับหลวงปู่ปู่แดงจังหวัด จันทบุรีนะครับแต่ด้านหน้าเป็นหลวงปู่สวงนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ เหรียญฝาบาทสวยๆเลยนะครับนี่ รายการที่สิบห้า เป็นปิดตาจัมโบ้นะครับองค์ใหญ่นะครับข้างกระหนกนะครับเนื้อผงออกน้ำตาลนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อกกนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นปิดตานะครับ องค์ใหญ่นะครับ ผมไม่ทราบว่าออกจังหวัดไหนนะครับ ได้มาอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบหก เป็นพระเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับนี่ เป็นพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ เป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโลหะนะครับ ตะไบก้นนะครับ เนื้อหาสีสันสวยงามนะครับ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระ ซุ้มกอนะครับ เนื้อชินนะครับ เนื้อหาสีสันสวยงามนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อค่อนข้างเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระนางกำแพงเนื้อดินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับ สวยงาม พระค่อนข้างบางนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระขุนแผนเนื้อชินนะครับ เนื้อค่อนข้างจะลานเยอะนะครับ สองหน้านะครับ อันนี้แปลกดีนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่เคยมีคนถามอยู่นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระนางพญานะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นพระเนื้อดินเผาวัดนางพญานะครับ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพญาครุฑหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ลมดำนะครับนี่ พิมพ์ทรงค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ผมดูว่าเป็นหล่อรุ่นใหม่หล่อฉีดนะครับ แต่ดูว่าสวยดีนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ครบ ยี่สิบสาม รายการนี้องค์ละสองร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นพระร่วงยืนนะครับ ไม่ทราบกุนะครับ แต่มีเจาะรูสองฝั่งนะครับ ด้านล่าง ด้านหลังเป็นเนื้ออย่างนี้ด้านหลังลายผ้านะครับ เป็นพระร่วงยืนตะกั่วนะครับ ออกสนิมขึ้นไขแล้วนะครับ ออกเป็นตะกั่วล้วนนะครับ ออกสนิมแดงนะครับ คราวนี้ออกสนิมแดงนะครับ เนื้อหาดีมากนะครับ เนื้อหาดีนะครับ เป็นพระร่วงแต่ไม่ทราบกุนะครับ นี่นะครับ อันนี้เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่เจาะรูด้านล่างนี่นะครับ นี่ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นอินนะครับ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยพบเห็นนะตัวใหญ่มากนะครับ องค์ใหญ่มากประมาณส่วนสูงนะครับ นี่เลยนะครับสองนิ้วเศษๆเลยนะครับนี่ สองนิ้ว กว่าๆเลยนะครับ เป็นอินนะครับ มีเชือกผูกมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นมหานิยมนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการพิเศษรายการที่ยี่สิบห้า ผิวหิ่งๆเลยนะครับนี่ครบยี่สิบห้ารายการนี้ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ